สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาเจอกับอาจารย์ธนวัฒน์ ธันยาภัทร์ชัยกุล ในศาสตร์ฮวงจุ้ยพิชัยสงครามครับสำหรับวันนี้มีเคล็ดลับดีๆแน่นอนมาฝากท่าน สำหรับคนที่โหยหา ห่วงหาอาทร หรืออยากที่จะรวยครับ ดูหัวข้อตรงที่ตั้งไว้ตรงหน้าจอของท่าน ในย่านการสื่อสารในช่องแบบนี้ครับ เต็มๆครับ วิธีการกระตุ้นโชคลาภในปี 2556 ท่านมีวิธีใดบ้างในเรื่องของการกระตุ้นโชคลาภ เดี๋ยวผมจะสลับจอให้ท่านอ่านไปด้วยด้านขวาแล้วก็สามารถรีรันเทปขึ้นมาได้ว่า คุณจะปรับบ้านอย่างไรในปี 2556 ให้รวยๆและเฮงๆตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์แบบ แนว ปัจจุบัน อย่าไปลงลึกมากท่านไปลงลึกมากมันไม่ได้เกี่ยวอะไร หลักไสยศาสตร์กับหลักวิทยาศาสตร์มันอยู่ในทำนองเดียวกันครับ แต่ว่าวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้ไสยศาสตร์อธิบายไม่ได้มาฟังกันเลยครับว่าปีนี้ คุณควรจะปรับอย่างไรแก้อย่างไรปรับบ้านแบบไหนถึงจะเฮงตลอด 2556 ในศาสตร์ฮวงจุ้ยพิชัยสงครามแบ่งเป็นดาว 9 ยุคยุคละ 20 ปีครับ เราได้ผ่านมาแล้ว 7 ยุค นะฮะ มันเริ่มเมื่อปีพ.ศ. 2547 ที่ผมอธิบายไปแล้วเบื้องต้น 8 ปีนะจนถึงพ.ศ. 2567 นะจะเข้าสู่ยุค 9 นะฮะ 67 นะฮะ จนไปถึงพ.ศ. 2587 นี่คือยุค 9 ตอนนี้ยังเป็นยุค 8 อยู่ครับมาตั้งใจฟังให้ดีว่า ปีนี้เขาเรียกว่าเป็นปีของธาตุน้ำก็จริง นะฮะแต่ต่อไปนี่ดาว 9 ก็คือเป็นดาวประจำยุคที่เกี่ยวกับความรุ่งโรจน์ความสว่างนะฮะปีนี้ดาวยุค 8 นะครับถ้ามีข้อความนะฮะในบทความที่อธิบายก็คือสำหรับในยุค 8 หรือยุค 9 หรือ ปีที่แล้วมาก็คือยุค 7 ก็คือดาวมันเสื่อมไปแล้วนะครับในยุค 8 ก็คือธาตุดิน นะฮะการนำพาไปสู่ความร่ำรวยในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยการจัดวางผีซิ่วนี่ก็คือหลักง่ายๆจริงๆท่านหาอุปกรณ์ใดก็ได้ นะที่เป็นหยกนะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นหิน นะครับจัดวางนะฮะแล้วก็ เสริมสร้างทางด้านจิตใจนิดนึงหรืออาจจะท่านจะใช้ ผีซิ่วปีเสีย คือสัตว์5ชนิดไปจัดวางที่ตะวันออกเฉียงเหนือหันมากลางบ้านเวลาวางผีซิ่วเดี๋ยวผมจะมีเคล็ดลับวิธีการปลุกเสกว่าจะต้องทำยังไงกันแบบง่ายๆนะครับเวลาวางท่านจะต้องใช้หางชนกันไขว้เป็นรูปตัววีมีลูกแก้ว นะฮะแล้วก็มีวิธีการปลุกเสกเดี๋ยวเทปหน้าผมจะอธิบายให้ฟังแต่ให้หันหน้าเข้ามาที่กลางบ้านเพราะกลางบ้านในปีนี้มันมีดาว5หรือ5เหลืองที่เขาเรียกกันในศาสตร์ของฮวงจุ้ยมีแต่สิ่งไม่ดีอยู่กลางบ้านเพราะอะไรฮะ เพราะสนามแม่เหล็กของโลกมันไม่ไหลผ่านมันเริ่มมีการ อะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวท่านแก้ตามผมแล้วกันทิศเหนือปีนี้นะครับเขาเรียกงูเห่า พิษน้ำดีหรือไม่ดี เฮงถ้าท่านคิดว่าเฮงก็เฮงคิดว่ารวยก็รวยแต่คิดว่าชงแบบโคตรๆเลยก็บอกได้เลยว่าจนสุดๆทำมาหากินเหมือนเดิมครับนับถือผู้มีพระคุณฟังให้ดีนะฮะทิศเหนือผมจะไล่จากทิศเหนือจดนะฮะ ทิศเหนือของมุมบ้าน ให้วางน้ำดีครับที่เคลื่อนไหว ทิศเหนือมุมบ้านทำไงต้องวัดด้วยองศาทิศทางโถเดี๋ยวนี้เขามี ก็ท่านดูผ่านผม ผ่าน iPhone ผ่านมือถือเทคโนโลยีแบบนี้ไปถึงไหนกันแล้วครับท่านเปิดไปที่ทิศท่านก็จับเลยทิศเหนืออยู่ตรงไหนมันกินกี่องศาไม่ต้องไปพูดถึงเอาทิศเหนือของมุมบ้านสบายๆสนามแม่เหล็กมันไหลย้อนกลับ มาทางด้านทิศเหนือท่านเอาน้ำวางให้มันเคลื่อนไหวปั่นน้ำให้มันเคลื่อนไหวน้ำระเหยกลายเป็นไอลมก็แทนที่คือวางน้ำล้นในทิศนี้เพื่อไปกระตุ้นสติปัญญา แล้วก็จัดวางน้ำในทิศนี้ก็จะทำให้ โชคดีตลอดทั้งปีเพราะมันมีดาวเกี่ยวกับการบริหารงานความคิดเสริมสร้างในเรื่องใหม่ๆแต่น้ำต้องสะอาดนะฮะจำเอาไว้น้ำต้องสะอาดสองทิศตะวันออกครับ นะฮะผมมีเขียนภาษาจีนในขณะที่บอกด้วยว่าเพราะจริงๆต้นฉบับเข้ามาจากทางจีนพระเจ้าตากเองก็ได้รับอิทธิพลในเรื่องของหลักวิชาฮวงจุ้ยมาจากจีนแต่ประยุกต์ใช้ให้เข้ากับ ชัยภูมิของประเทศไทยครับและใช้ได้จริงมาแล้วผมบอกได้เลยว่าใช้กู้ราชบัลลังก์มาแล้วฟังให้ดี ต่อไปทิศตะวันออกมีดาวหลกซุ้ม สามเขียวธาตุไม้ครับส่งเสริมในเรื่องของการทะเลาะวิวาทวิธีการแก้ในทิศนี้ก็คือให้วางอักษรจีนที่เป็นสีแดงหรือเปิดไฟให้สว่างเพื่อบั่นทอนกระแสพลังงานที่ร้ายในทิศนี้ให้อ่อนกำลังลงเห็นไหมฮะ ต้องบั่นทอนนะ อันไหนที่เป็นทิศที่ดีเราไปกระตุ้นใช้น้ำทิศเหนือเห็นไหมฮะ ต่อมาทางด้านทิศใต้ผมจะสลับกันนะฮะไขว้กันอยู่แบบนี้นะฮะไขว้กันอยู่แบบนี้ทิศใต้ครับ มีดาวดวงหนึ่งเขาเรียกดาว เก้า ธาตุไฟ ทิศนี้มีเก้าธาตุไฟด้วย นะฮะจะส่งผลในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศใครเอาของไปกองท่านไปมองดูทิศใต้ เพราะอะไรหลักง่ายๆครับสนามแม่เหล็กไหลจาก ใต้ไปเหนือในอดีตปัจจุบันไหลจากเหนือไปใต้ ถ้าสนามแม่เหล็กมันไหลไม่ผ่านแล้วไม่ smooth อย่าลืมว่าบ้านในกำแพงของท่านมันมีโมเลกุลของปูนแต่ท่านไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เล็กๆท่านจะเห็นโมเลกุลของ อะตอมเยอะๆของพวกโมเลกุลต่างๆมันไปเรียงตัวกันในขณะเดียวกันบ้านของคุณก็ยังมีช่องว่างเนี่ยถึงแม้จะทาสีแล้วก็ตามให้สนามแม่เหล็กมันไหลผ่าน กระแสต่างๆให้ไหลผ่านอย่างน้อยๆท่านเปิดหน้าต่างอย่าไปปิดประตูตรงกันอะไรแก้กันยกใหญ่เลย เอาง่ายๆสบายๆครับฟังทิศใต้ให้ดีนะครับ ให้กระตุ้นทิศนี้ด้วยระบบแสงสว่างเช่นเดียวกัน วางต้นไม้เบาๆสบายๆแต่ที่สำคัญต้องเคลียร์ให้โล่ง ต่อมาที่ตะวันตกครับ มีดาวเจ็ดดาวเจ็ดคืออะไรครับดาวเจ็ดก็คือดาวเสาร์ง่ายไหมนะฮะ ดาวเสาร์คืออะไรพูดจาห้วนๆไม่มีหางเสียงนี่ไม่ได้เกี่ยวกับดวงนะผมกำลังตีเรื่องดาว ตีเรื่องดาวแล้วพฤติกรรมของดาวที่โคจรมาทิศตะวันตกจะมีเรื่องอะไรฮะ ศัตรูคู่แข่ง คู่อาฆาต ให้วางแรดสีน้ำเงิน หาได้จากตรงไหนท่านไปทำเอาเองหาซื้อที่ไหนก็ได้แรดสีน้ำเงินเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของการพุ่งชนครับ ท่านหาช้างก็ได้ให้เขาปั้นงาขึ้นอีก2งาก็เป็นช้าง6งาพวกนี้จะมีอาถรรพ์มากหรือถ้าไม่มีงาเลยไปเอาช้างสบายๆ ที่เป็นปูนปั้นทาสีน้ำเงินวางเลยครับหาซื้อเอาเองไม่ต้องมาติดต่อซื้อของผมผมไม่ขายครับ อธิบายแบบนี้ง่ายๆศูนย์กลางของบ้านนี่บอกไปแล้วนะฮะ ศูนย์กลางของบ้านครับ ก็มีดาวดวงหนึ่งที่เขาเรียกดาวห้าเหลืองจะส่งผลในเรื่องของ พลังงานที่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เมื่อกี้บอกแล้วว่าให้กระตุ้นด้วยสีเขียวก็ได้ ความเป็นธรรมชาติให้ดูสว่างคือช่วงกลางคืนของท่านพยายามเปิดไฟหรี่ๆเบาๆหรือไฟที่ส่องไปที่ภาพภาพหนึ่งที่มีต้นไม้ เพราะความเครียดมันเกิดท่านสังเกตสิฮะคนรวยก็รวยคนจนก็จนคนหาเช้ากินค่ำเพราะพิษจากน้ำท่วมของปี54ที่ผ่านมามาถึงปี55บางคนล่มจมจนกันหมดเลยน้ำท่วมบ้าน มันจะชดเชยยังไงมันก็ชดเชยไม่ได้ครับ เพราะนั่นคือการสูญเสียที่มันเกิดขึ้น ท่านได้เท่าไหร่ 20,000 ต่อให้ท่านได้แสนบางบ้านเสียหายเป็นล้านนะ โอเคผมไม่พูดถึงมันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับการเมืองเรื่องอะไรต่างๆผมไม่วิจารณ์เรื่องผัวเมียเรื่องอะไรอย่าถามผมทิศต่อมาครับ ตะวันตกเฉียงเหนือมีดาว6ครับกระตุ้นด้วยน้ำวางโมบายเบาๆให้เกิดเสียง อาจารย์คะสงสัยเหลือเกินอีฉันอยู่คอนโดฉันจะแก้อย่างไรท่านหาน้ำเล็กๆวางครับ สบายสบาย แล้วบ้านเราเมืองเรามีความชื้นสัมผัส 40% ถ้าวางน้ำแล้วมีความรู้สึกว่ามันมีความชื้นโถท่าน ท่านเอาภาพวางก็ได้ น้ำเล็กๆก็มีเพื่อให้เกิดความเคลื่อนไหว อะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆแบบนี้ ที่แก้แล้วมีความรู้สึกว่ามันโอเคนะ บ้านใครที่มีประตูทิศตะวันตกเฉียงใต้พึงระวังให้ดีว่าผัวเมียจะทะเลาะกันแต่เรื่องนี้ผมไม่ทักผมบอกแล้ววิธีการแก้ อย่างไรเพราะมุมนี้มันเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ท่านเอารูปคู่ไปติดถ้าเป็นประตูทำอย่างไร ง่ายๆผมบอกเลยนะฮะอย่าไปปิดประตู ท่านไปปิดทำไม แล้วมีประตูเดียวให้ท่านไปออกข้างหลังท่านทำไหมท่านทำไม่ทำแน่นอน นะฮะ หาเต็งลังไปวางก็ได้เอาง่ายๆสบายๆนี่แบบจีนถ้าแบบไทยทำยังไงระบบแสงสว่างครับ ให้มีลมผ่านสบายๆเบาๆนะฮะเพราะทิศนี้นี่มีดาวดวงหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับมุมความรักความสัมพันธ์ ง่ายไหมล่ะฮะ นี่วิธีการแก้เคล็ดแบบง่ายๆและปีทั้งปีปีนี้ขอให้ท่านขยันหมั่นเพียร มีคุณธรรมผมบอกแค่นี้แหละฮะ ไม่ได้กักวิชาแต่ผมบอกไปหมดแล้วว่าวิธีการแก้ต้องแก้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์แบบนี้ แล้วก็ตุ้นอีกมุมหนึ่งผมแถมท้ายไปเลยอ่ะปัจจุบันผมบอกได้เลยว่าลูกไม่ค่อยเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เด็กบทตัวบทสวยนี่ภาษาจีนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะพูดแต่อธิบายให้ฟังว่าสมัยก่อนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวต้องอนุญาตอ้างพระบารมีของพระองค์ท่านมาเอ่ยอ้างใช้ แต่ผมไม่ได้แอบอ้างนี่เป็นหลักการของความเป็นจริงแถมอีกนิดในท้ายเทปนี้ หรือคนกำลังฟังสดๆมุมบุตรของท่าน อยู่ทิศตะวันตกหรือดาวเจ็ดเวลาเดินออกจากบ้านมุมซ้ายมือวางโชฟาท่านหารูปเบาๆสบายๆรูปแบบไหน ถ้าปล่อยหมดมันจะเลย5นาทีผมบอกแล้วว่านี่มันเป็นทริคเด็ดเทปหน้าเดี๋ยวมาฟังกันเลยครับว่าทำยังไงให้เด็กเคารพผู้ใหญ่ สำหรับวันนี้กระตุ้นโชคลาภพอสมควรแล้วอาจารย์ธนวัฒน์ก็ ฝากบอกเลยว่าขอให้เฮงทั้งปีถ้าท่านทำตามที่บอกเคารพครูบาอาจารย์เคารพพ่อแม่ให้เกียรติตัวเองให้เกียรติสังคมและให้เกียรติแผ่นดินนับถือพ่อแม่นับถือแผ่นดินนับถือผู้มีพระคุณแก่แผ่นดินคือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านทรงชรามากแล้ว นับถือให้มากๆก็แล้วกันแล้วท่านจะรวยทั้งปีสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่เปิด YouTube เข้ามาแล้วจะรีรันแบบนี้ให้ดูเรื่อยๆ ในเทปต่อๆไป ซึ่งหลังจากวันนี้3เทปของการออกแล้วขอชี้แจงเลยว่าทุกวันเวลา 1 ทุ่มตรงผมจะ มา อธิบายแบบนี้ นะ แบบนี้เลยครับเพียวๆประสบการณ์เด็ดเด็ดให้ท่านรับทราบเที่ยวหน้าฟังต่อเลยนะครับว่าในเรื่องของมุมบุตรทำยังไงให้เด็กเคารพผู้ใหญ่นั่นนะ อดใจรอนิดหนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีมาก อย่าลืมนะครับช่องความถี่ของฮวงจุ้ยครับผมอาจารย์ธนวัฒน์ครับขอให้ท่านรวยครับเฮงทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ